หลายคนคงจะสงสัยค่ะว่าเหรียญตราแห่งเมอร์ลินในเรื่อง harrypotter คืออะไร เหรียญตราแห่งเมอร์ลินเป็นรางวัลที่มอบให้แก่เหล่าพ่อมดแม่มดผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่โลกเวทมนต์ระดับรางวัลจะมีทั้งหมด 3 ระดับออกโดยวิเซนกามอสหน่วยงานซึ่งมีมาก่อนกระทรวงเวทมนต์และปัจจุบันค่ะทำหน้าที่ในรูปแบบเหมือนกับเป็นการรวมตัวกันของศาลและก็รัฐสภา มีการจัดมอบให้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 เหรียญตราแห่งเมอร์ลินชั้นหนึ่งมอบเป็นรางวัลสำหรับการกระทำอันกล้าหาญหรือความสามารถอันเป็นเลิศในด้านเวทมนต์เหรียญตราเมอร์ลินขั้น 2 จะมอบสำหรับการบรรลุผลสำเร็จ หรือการพยายามอันใดที่เกินกว่าธรรมดา และเหรียญตราเมอร์ลินขั้น 3 มอบให้กับผู้ที่เสริมสร้างองค์ความรู้ของพวกเราหรือความบันเทิงค่ะอัลบัส ดัมเบิลดอร์ได้เหรียญตราเมอร์ลินชั้นหนึ่งจากการพิชิตพ่อมดร้ายกรินเดลวอลด์มีการบ่นอุบอิบกันเยอะเหมือนกันค่ะ ในชุมชนผู้วิเศษเมื่อรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์คอร์เนเลียส ฟัดจ์ให้รางวัลเหรียญตราเมอร์ลินขั้นหนึ่งให้กับตัวเองสำหรับหน้าที่การงานหลายๆ คนต่างพิจารณาเห็นสมควรกันว่าเขาได้ทำงานน้อยเกินกว่าที่จะได้รับคำว่ายอดเยี่ยม และอีก